ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมชลบุรีนะครับ คณะสงฆ์พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดชลบุรี ได้พร้อมใจกันสั่งสมบุญเนื่องในวันพระแรม สิบห้า ค่ำเดือน สี่ ที่ผ่านมา ภายในงานครับท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านปฏิบัติธรรม โดยการนำใจกลับมาตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ เจ็ด อย่างเบาสบาย พร้อมกับผ่อนคลายร่างกายทุกส่วน เพื่อให้ใจนั้นหยุดนิ่ง แล้วก็จะได้เป็นภาชนะรองรับบุญกุศลที่เกิดขึ้นจากกายที่สบายและก็ใจที่สบายนั่นเองครับ เมื่อใจของทุกท่านใสสะอาดบริสุทธิ์ดีแล้วนะครับ ทุกท่านก็พร้อมใจกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ซึ่งเป็นปฐมเทศนาของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ชาวพุทธนะครับจะได้ดำเนินตามรอยอริยมรรคอันมีองค์แปดประการด้วยนั่นเอง เพื่อความดับทุกข์พบสุขที่แท้จริง จากนั้นนะครับท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำคณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่านจุดประทีปนำมาซึ่งความสว่างไสว เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาเอกของโลก และบูชาธรรมแด่มหาปูชนียาจารย์ เมื่อแสงสว่างจากโคมประทีปถูกจุดขึ้นนะครับ ก็เป็นดังประทีปธรรมของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ส่องสว่างณกลางใจของทุกๆท่านในค่ำคืนนั้น หลังจากจุดประทีปนะครับถวายอามิสบูชาแล้ว ก็เข้าสู่การปฏิบัติบูชาด้วยการหลับตารวมใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่ เจ็ด หลายท่านนะครับก็ได้นึกน้อมนำโคมประทีปมาตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกาย เพื่อเป็นการปฏิบัติบูชา อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ ซึ่งผู้ที่ให้ดวงประทีปนะครับขึ้นชื่อว่าให้จากศูนย์นั่นเอง ทั้งหมดนี้เป็นภาพกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้น ณ ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในจังหวัดชลบุรี คือศูนย์ปฏิบัติธรรมชลบุรีครับ เป็นอริยสถานแห่งการเข้าถึงธรรมของทุกๆท่าน เป็นแหล่งรวมในการสร้างพระให้เป็นพระแท้ และก็สร้างคนให้เป็นคนดีที่โลกต้องการ ก็จะมีกิจกรรมงานบุญตลอดต่อเนื่องทีเดียวนะครับ สำหรับศูนย์ปฏิบัติธรรมชลบุรี จังหวัดชลบุรีครับ